ยังไงยังไงจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะมีอยู่3ตัวเนี่ยจะเอาปะล่ะยังไง3ต่อ4จะเอาไหมจะเอาไหมเปิดด้วย skill 2อย่างนี้ดูดเข้ามาครับแล้วก็ตามด้วย skill ultimate ยัด skill 2ใส่เข้าไปอีกรอบนึง skill 1อีกเข้าไปอย่างนี้อย่างนี้โตโร่ยังไงโตโร่จะรอดไหมคิกซี่จะรอดไหมไม่รอดไม่รอดเทลอันนัสจะรอดไหมเทลอันนัสรอดว่ะอ้าวอ้าวอย่างนี้ยังไงยังไงนาคอสตามมาอย่างนี้ก็เสร็จดิจะเข้าข้างหลังเหรอจะเข้าข้างหลังเหรอมันรอดไปได้ว่ะโอ้โห เอาป้อมนี้ก็ได้วะ เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Captain JackJi Channel ครับวันนี้ผมก็อยู่เกม ROV ครับกับฮีโร่ตัวใหม่ครับที่เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เองครับเมื่อตอนเที่ยงคืนครับนั่นก็คือแอนเน็ตครับฮีโร่ สาย support ครับกึ่ง mage ครับที่เรื่องเป็นฮีโร่ตัวนี้ครับที่ว่าผมว่าแม่งจัดมากๆครับราคาก็ไม่แพงด้วยครับแค่390คูปองเท่านั้นครับแต่ว่า คุณภาพนี่บอกไว้เลยครับของมันต้องมีครับตัวนี้ไม่อยากให้พลาดเลยครับท่านผู้ชมคนไหนมีตังเติมครับเติมเลยครับฮีโร่ตัวนี้แล้วเราจะมาดูกันครับว่าฮีโร่ตัวนี้มันเจ๋งขนาดไหนครับเอาละครับยังไงยังไงนี่ครับนี่ครับปล่อย skill 2ใส่ไปซึ่งยังไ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 งจะเข้ามา เอานาคอสเข้ามาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับโดนป้อมยิงแผกยังไงทำไงจะไม่ให้หนีกลับบ้านแล้วล่ะโตโร่เรียบร้อยครับ double kill ครับไม่ทันไรเลยเลเวล3เอง double kill ไปแล้วโอ้โห เอาละครับก็มาพูดถึง skill ของ Annette คร่าวๆกันบ้างครับก็คือผมจะไม่บอกละเอียดนะครับถ้าใครอยากแบบละเอียดก็ไปอ่านเอาครับคือผมจะพูดแบบ คร่าวๆครับเข้าใจง่ายก็คือ เริ่มที่ skill ติดตัวก่อนครับ ซึ่ง skill ติดตัวเนี่ยครับก็ เมื่อนางครับ โจมตีใส่ศัตรูหรือว่า ตัว creep ตัวเลนอะไรก็ได้ครับ โดยใช้ skill เนี่ยครับมันจะเก็บ stack ให้เราครับซึ่งถ้าเกิดครบ10เมื่อไหร่เนี่ย มันจะยังไม่ทำงานนะแต่มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ เลือดของเพื่อนเราหรือว่าตัวเราเนี่ยน้อยกว่า 70% ครับมันจะ heal ให้ครับซึ่งผมได้ลองใช้แล้วแม่งหู heal ได้เยอะมากอะ เลือดได้เยอะเลย 700-800 เลยนะ เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงขอก่อนขอก่อนขอก่อนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนาคอสยังไงโตโร่โตโร่โอ้ยมานาหมดวะมานาหมดวะงานนี้อ่ะมานาหมด มานาหมดโอ้ยงานนาหมดนี่อ้าวโดนดันเข้ามาอย่างนี้ก็ตายดิโตโร่ตาโร่ตายดิ คลิกซี่ถอยถอยไหมถอยไม่ถอยอ้าว โอ้โหเทวนาถเหลือนิดเดียวโอ้ยของหมดแล้วว่ะเฮ้ยไม่ของหมด mana หมดแล้วไปต้องกลับแล้วต้องกลับก่อนขอกลับก่อนครับขอกลับไปเติม mana ก่อน โอเคเติม mana มาแล้วส่วน skill ที่1ของมันครับก็คือจะปล่อยเป็นลมพายุใส่ศัตรูครับคือไม่ได้ใส่ศัตรูดิ แบบว่าเป็นพื้นที่ให้เราเลือกครับว่าจะโยนไปใส่ตรงไหนครับซึ่ง skill ของนางเนี่ยก็คือจะไม่ได้ทำ damage เป็น damage เดียวก็คือจะตอดเป็น damage เรื่อยๆครับซึ่งถ้าเกิดฮีโร่ที่โดนเนี่ย มี ยังยืนอยู่ตรงนั้นครับโดยไม่หนีออกมาเนี่ยมันก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นไปเรื่อยๆครับ และนอกจากนี้ถ้าใครอยู่กลางวงเนี่ยจะทำให้ ติด slow ด้วยครับ เคลื่อนที่ช้าลง 50% เลยทีเดียว ซึ่งมัน CC เยอะมากอะฮีโร่ตัวเนี้ยทุก skill มี CC หมด จังหวะนี้ยังไงยังไงโดนแล้วโดนแล้วโตโร่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไม่หายเอ้าปล่อย skill ว่ามันไม่เดินว่ะนี่ไงล่ะปัดไม่ให้หนีปัดไม่ให้หนียังไงยังไงอีกนิดเดียวเรียบร้อยเรียบร้อยโตโร่ ตะกี้นะถ้า skill ไม่ว่าวนะโอ้ก็เราอุตส่าห์จะโยนดักหน้าไงโยนดักหน้าแต่ว่ามันไม่เดินเหมือนมันรู้อะโอเคตอนนี้เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย โอ้เอาป้อมเลย ก็คือ skill หนึ่งของมันที่พูดข่าวไว้ก็คือถ้าศัตรูอยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะ โดน เคลื่อนที่ช้าลงด้วยแล้วก็โจมตีแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 2% ของเลือดสูงสุดเลยทีเดียวครับถ้าใครโดน skill นี้ครับ ก็บอกไว้เลยครับพยายามรีบหนีครับ ฮีโร่ตัวนี้ทั้งแรงทั้ง CC เยอะโอ้ ต้องมีอ่ะ ส่วน skill ที่2ก็ จะยิงกระสุนลมออกไปเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนขอจังหวะนี้ก่อนเดี๋ยวอธิบายทีมันยาวมากครับสำหรับ skill นี้รายละเอียดมันเยอะมากขอบวกตรงนี้ก่อนขอบวกตรงนี้ก่อนยังไงยังไงยังไงเล่ายังไงเล่ายังไงจะหนีไปไหนล่ะจะหนีนี่ไงล่ะโยนค่ะ skill 2ใส่เข้าไปยังไงโอ้ยโดนขังโดนขังนี่แล้วปล่อย skill ยังไงกลัวที่ไหนล่ะถอย blink กลับมาก่อนโตโร่โตโร่โตโร่ยังไงโตโร่ยังไงยัด skill ใส่หน้าเข้าไปเด้ จบแล้วครับจบไหมจบไหมตอนนี้เอายังนาคอสยังคอสก็ปล่อย skill ลมใส่เข้าไปโอ้เทวนัทยังไงกล้าบวกไว้ว่าจะกลับไปยังจะเข้าไปยัง ยังไม่เข้ายังไม่เข้าเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอยังไงยังไงจะเอาวะล่ะจะเอาวะล่ะ คีบมาแล้วคีบมาแล้วถอยไหมล่ะถอยไหมล่ะนี่ไงล่ะโยน skill ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่เรียบร้อยครับป้อมแตกครับ ส่วน skill ที่2ครับที่ผมพูดค้างไว้แค่นั้นก็คือนอกจากที่มันจะทำให้ศัตรู2ตัวติด stun แล้วเมื่อมันยิงทะลุถึงกันใช่ไหมครับนอกจากนี้แล้วอ่ะ มันยังจะมี skill ติดตัวที่2ของ Annette มาด้วยครับนั่นก็คือเมื่อเราใช้ skill ไปแล้วแล้วในจังหวะนั้นถ้าเกิดเราโดน stun เนี่ย skill 2ของมันจะถูกรีขึ้นมาใหม่ครับคือกดใช้ได้เลยอ่ะไม่ต้องรอ cooldown โคตรโกงอ่ะ บอกเลย ถูก reset แล้วแถมงั้นไม่พอนะมีอีกนะ ได้เกราะเพิ่มได้พลังป้องกันเพิ่มเป็นระยะเวลา2วิด้วยซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะมีผลทุกๆ45วินะ โอเคตอนนี้ป้อมก็แหกไปแล้วครับศัตรูฝ่ายตรงข้ามขอไปเติมเลือดก่อนครับยังไม่ได้พูด skill ที่3เลย skill ที่3ครับ skill ultimate ครับก็คือ ง่ายๆก็คือโดดเข้าไปครับโดดเหมือนเป็น skill เหมือนกับให้เราล่ากเข้าไปก็คือเหมือนเอาตัวเข้าไปแลกครับซึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะปัดศัตรูออกมาครับ ให้กระเด็นไปแบบไกลมากอ่ะโกงมากอ่ะนี่ว่าสกัด skill ultimate ของมันโกงแล้วแต่ว่านี่ยังโกงกว่าแล้วก็เก็บไปเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับโตโร่นี่โคตรแจกอะบอกเลยงานนี้ แล้ว skill ตัว ultimate ยังไม่หมดแค่ผลักออกไปเท่านั้นนะก็คือ เธอเมื่อสร้างออกมาแล้วเนี่ยตอนมันหมุนๆนะใครจะเข้าใกล้ตัวมันไม่ได้เลยครับจะถูกปัด ออกไปเดินผ่านไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนเราครับอยู่ในวงนั้นครับมันจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น 40% เลยครับนอกจากนั้นยังโจมตีเร็วขึ้นอีก 30% ครับ ยิ่งว่าบอกว่าเลยว่าทั้ง ป่วนศัตรูครับแล้วก็ทั้ง buff ให้เพื่อนครับแบบว่าแม่งโคตรโกงในตัวเนี้ยครับเป็นระยะเวลา 3.5 วิด้วยครับ เฮ้ยขอพักจังหวะนี้ก่อนจังหวะนี้ก่อนจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วจะเข้าแล้วยังไงยังไงจะบวกปะล่ะจะบวกปะล่ะจะเข้ามาปะล่ะจะเอาไงยังไงล่ะ3 ต่อ 4อ่ะจะเอาปะล่ะนี่ครับโยนเข้าไปอย่างนี้ดูดมาดูดมาแล้วก็ปาดศัตรูออกไปอย่างนี้แล้วก็ยัด skill ใส่ฮู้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 หูโคตรมันน่ะโอ้ยยังไงอะยังโกงอ่ะนี่จะหนีไปไหนละโตโร่โอ้โห เห็นไหมเปิด skill ด้วย skill ultimate ครับปัดศัตรูออกมาครับแล้วก็ยัด skill 2 skill 1ใส่เข้าไปอย่างนี้อ่ะยังไงนาคอสนาคอสเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะยังไม่อยากจบยังไม่อยากจบเอาป้อมก่อนขอเอาป้อมก่อน เอาป้อมก่อนครับนอกจากนี้ skill ultimate ยังไม่หมดแค่นั้นนะที่ผมอธิบายไปอ่ะมันยังล้างพวก สถานะผิดปกติด้วยครับที่แอนเนตโดนนะครับ ก็คือเมื่อโดนเหตุเราใช้ skill ulti ใช่ไหมหายเลยทุกอย่างครับ ถ้าติดพวก slow พวกอะไรอย่างเงี้ย เป็นฮีโร่ที่ถูกและโกงมากครับบอกเลย มีคูปองมียังไงก็ซื้อไว้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงยังไงยังไงรู้เหรอว่าจะเอาคองรู้เหรอว่าจะเอาคองอ่ะ รู้เหรอส่วนไอเทมก็ตามล่างนี้เลยครับที่ผมเซตไว้ โอเค ยังไงยังไงยังไงเราเอาคองก้าวาบลักข้ามาเข้าอ่ะได้คองแล้วได้คองแล้วยังไงล่ะโตโลอ้าวนาคอสเข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จดีครับเข้าเสร็จดีครับยังไงยังไงโยโลโอเมนโอเมนก็ตายโอโตโรก็ตาย โอ้โหจบแล้วเกมเนี้ยจบแล้วจบแล้ว เจอป่วนอย่างนี้จบแล้วเจอตัวป่วนเงี้ยโอ้โหดูดิ assist ไป19ครับ โคตรเยอะอะ kill ไปอีก5นี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะสำหรับตัวที่เป็น support อะ เฮ้ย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 ยังไงคิกซี่จะออกมาประหลาดจะออกมาพวกจะตีป้อมแตกแล้วตีป้อมให้แตกก็พอคราวนี้ไม่ต้องเอา kill แล้ว เรียบร้อย ได้ MVP ป่ะ ว้าว MVP ด้วย เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับฮีโร่ตัวใหม่ครับซึ่งผมว่าราคามันก็390 คูปองเองครับแต่ว่ามัน เทพมากๆอ่ะคนเล่นก็เทพด้วยโอ้โห ไม่น่าพลาดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมีคูปองมีตังซื้อไว้เลยครับฮีโร่ตัวนี้ ผมว่ามันดีมากเลยนี่เอาไอเทมแบบว่าเอาไว้ roam มานะอันนี้ยังไม่ได้ออกแบบเป็น mage ครับพอดูแล้วกันครับขนาดนี่เป็นไอเทมเซต roam นะยัง ใช้ได้ขนาดนี้ครับแล้วถ้าเป็น เซต mage ครับมันจะรุนแรงขนาดไหนครับอันนี้ก็น่าคิดเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันแล้วจะอัดใหม่สำหรับเพื่อนครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe ครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยครับถ้าเกิดว่าชอบช่องผมชอบคลิปผมครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ